สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำลำโพงพกพาตัวนี้เป็นของ Divoom นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Timebox-evo ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธที่มีหน้าจออยู่ด้านหน้าแบบนี้ สามารถเปลี่ยนการแสดงผลได้หลายอย่างนะ ลูกเล่นเขาค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง และคุณภาพเสียงจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ดีไซน์ก่อนแล้วกันเนาะ จุดเด่นของมันก็นี่เลย ด้านหน้าจะเป็นจอแสดงผลที่สามารถเปลี่ยนภาพไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะตั้งค่าผ่านแอป Divoom ในมือถือ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ Divoom เฉยๆเลย อันนี้เป็นแบบสลักลึกลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่สกรีน ด้านบนก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับ ด้านข้างอันนี้มีปุ่ม power ด้านหลัง ก็จะเป็นลำโพงนะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี ถ้าเป็นรุ่นแรกๆอ่ะลำโพงตัวนี้มันจะเป็น micro ยู เอส บี นะ แต่ว่าถ้าซื้อตอนนี้มันจะได้เป็น ยู เอส บี ซี แล้ว ส่วนด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ ในการควบคุมลำโพงตัวนี้ก็จะใช้แอป Divoom นะครับ ก็เข้ามาที่หน้าแรกแล้วกด Add Device ได้เลย อันนี้คือผมเพิ่มไว้ละ ก่อนจะไปพูดถึงลูกเล่นอื่นๆ ผมคิดว่า พูดถึงลำโพงเราก็ต้องพูดถึงคุณภาพเสียงเนาะ ก็เดี๋ยวมาทดสอบคุณภาพเสียงกันก่อนเป็นลำดับแรกแล้วกัน ตรงนี้เป็นจุดที่ผมชอบนิดนึงเวลาเราเล่นเพลงอ่ะ มันจะแสดงชื่อเพลงบนลำโพงให้ด้วยนะ เห็นไหม
少し歩き疲れたんだ。少し歩き疲れたんだ。月並みな表現だけど、人生とかいう長い道を少し休みたいんだ。少し休みたいんだけど、時間。
เสียงก็ค่อนข้างดังทีเดียวนะ ทีนี้ถ้าเทียบกับลำโพงรุ่นอื่นเสียงจะเป็นยังไง พอดีผมมีแค่ตัวนี้นะครับ เป็น เจ บี แอล Go อันนี้รุ่นนี้นานแล้วอ่ะ ซื้อมาหลายปีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่นะ ก็จะเปรียบเทียบเสียงกับตัวนี้แล้วกัน อาจจะเล็กกว่านิดหน่อยอันนี้จะเป็นเสียงจาก เจ บี แอล Go นะครับเดี๋ยวมาดูเสียงจาก Divoom Timebox-evo
うまくいきそうなんだけど、うまくいかないことばかりで。
ก็เสียงก็ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าลำโพงรุ่นนี้มันจะมีข้อเสียตรงที่พอด้านหน้ามันเป็นจอเนาะ ถ้าเราอยากฟังให้เสียงมันชัดๆเนี่ยเราก็ต้องพลิกกลับด้านมา ให้ลำโพงเนี่ยมันหันหน้าเข้าหาเรา ซึ่งก็เท่ากับว่าหน้าจอจะไร้ประโยชน์ไปเลย อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์อื่นๆที่ลำโพงนี้ทำได้บ้างนะครับ ก็ด้านบนมีปุ่มเนาะ สมมติผมกดปุ่ม play
泣いてしまいそうになる。情けない本当
มันก็จะ มันก็จะเล่นเพลงต่อจากที่เราเล่นค้างเอาไว้ให้นะครับ ส่วนถ้ากดปุ่มขวา อันนี้หน้าจอ standby มันจะเปลี่ยนภาพ Pixel Art เล่นไปให้เราเรื่อยๆ อัตโนมัติ เรากดซ้ำ อันนี้เป็น Equalizer นะ สมมติผมเล่นเพลง
にな惨めな気持ちなんか嫌というほど味わ
กดอีกทีก็จะเป็นรูป standby เนาะ กดอีกครั้งก็จะปิดหน้าจอนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกา ผมปล่อยค้างไว้ที่หน้าจอนาฬิกาก่อนแล้วกัน ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์อื่น ก็หลักๆมันจะอยู่ที่แอป Divoom นะครับ เรามาแนะนำบางฟีเจอร์แล้วกัน ผมคงไม่พูดครบทุกฟีเจอร์เนาะ สมมติไปที่ดีไซน์ อันนี้จะเป็นเหมือนกระดานวาดรูปครับ สมมติผมเลือกสีเขียว แตะ เห็นไหมจอมันก็จะติดขึ้นมา วาดรูปได้ แบบนี้ เราสามารถเซฟแล้วให้มันเล่นตลอดเวลาได้ด้วยนะ อันนี้ก็ไปวาดรูปเล่นกันดูได้ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ พวกฟีเจอร์พวกนี้ มาดูแอนิเมชัน อันนี้ก็จะคล้ายๆทำภาพ GIF อะครับ เราก็วาดแล้วก็เซฟไปเรื่อยๆ เป็นเครื่องมือสำหรับสร้างภาพ Pixel Art มามาดู Text Editor อันนี้ก็ง่ายๆเลย เป็นการแสดงข้อความบนหน้าจอนี้นะครับ เพื่อแบบไปเชียร์ศิลปินใช่ไหม เราก็หยิบอันนี้ขึ้นมาได้ สมมติผมพิมพ์ชื่อ แล้วกด play นะ ก็จะเปลี่ยนไปตามนี้ มีอะไรอีกล่ะที่น่าพูดถึง นั้นแอปก็มีวิทยุให้ฟังด้วยนะครับ คลื่นก็จะเป็นคลื่นวิทยุอินเทอร์เน็ตนะ แต่นี้ผมไม่แน่ใจ แต่คิดว่าคนไทยจะไม่ค่อยได้ฟังเรดิโออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มี ดี เจ Mixer อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเครื่อง ดี เจ นะ เพิ่มเสียงนิดนึง ก็ใช้ทำเพลงได้ แต่ว่า ผมทำเพลงไม่เป็นเนาะ ก็คงจะไม่สามารถสาธิตอะไรให้ดูได้มาก มันก็มี Voice Memo สามารถบันทึกเสียงไว้ได้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักป้ายยา สวัสดีเพื่อนๆนักป้ายยา เนี่ยมันก็จะเล่นแบบนี้ไว้ มันก็มีอันที่ผมใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ อะลาม ก็ตั้งนาฬิกาปลุกได้ ตอนนี้บ่ายสามเนาะ ผมตั้งสัก เอ่อ บ่ายสามหนึ่งนาทีแล้วกัน เป็น พี เอ็ม สาม ศูนย์หนึ่ง ปึ๊บ เนี่ยผมตั้งนาฬิกาไว้สามโมงหนึ่งนาที เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนสามโมงหนึ่งนาทีมันจะตั้งปลุกเป็นยังไง เนี่ยปลุกละ อันนี้มันปลุกด้วยเสียงฟ้าผ่านะครับ แต่เราก็เลือกเสียงอื่นได้นะ แล้วแต่เราอยากจะตั้งเลย อันนี้มันเป็น Thunderstorm อยู่ แล้วก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมาก ชื่อว่า Planner นะครับ ผมกดเพิ่มขึ้นมานะครับ แผน ผมวางแผนว่า ช่วงสามโมง หกนาที ผมจะ read book แบบนี้ ปึ๊บ ถึง สามโมง อันนี้ผมตั้งช่วงเวลาสั้นๆแล้วกัน แล้วก็ให้โชว์เป็น ไอคอน แล้วก็เลือกไอคอน เป็นรูปนี้ แล้วกดยืนยัน กดโอเค ตั้งชื่อว่า testing ไป เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนสามโมงหกนาทีจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ เนี่ย พอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะบอกเราละ อันนี้ผมตั้งไว้หนึ่งนาทีเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอครบหนึ่งนาทีที่เราตั้งไว้จะเป็นยังไง อ่ะ ครบแล้วก็แสดงว่า หมดเวลาแล้วนะ เนี่ยเมื่อกี้ผมเลือกไว้เป็นรูปเนาะ คือไอคอนไง แต่จริงๆเราจะตั้งเป็นนาฬิกานับถอยหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลย ส่วนแท็บที่สองเนี่ย ก็จะเอาไว้เลือกว่าเราอยากแสดงผลอะไรนะครับ สภาพอากาศ วันที่ อุณหภูมิ ปฏิทิน คือถ้าเราเลือกสี่อันอ่ะ มันก็จะสลับวนไปเรื่อยๆนะ นะ เวลาเรากดตรงนี้มันจะ synchronize กับอันนี้นะ Visualizer นี่เราก็สามารถปรับรูปแบบได้นะ ว่าชอบแบบไหน ซึ่งมันก็ตั้งค่าค่อนข้างง่ายนะ อันนี้คือ custom รูป กดเพิ่ม เราใช้รูปอะไรดี ใส่รูปเพนกวิน รูปไดโนเสาร์ รูปเป็ด อ่ะผมใส่แค่สามรูปแล้วกัน แล้วกดอัปโหลด เนี่ย มันก็จะไปอยู่ในนี้ละ Lightning นี่คือเหมือน ใช้แทนโคมไฟอ่ะ อยากให้มันเป็นสีอะไรก็ได้ ส่วนแท็บที่สามเนี่ยก็จะเป็น ภาพกิฟที่มีให้โหลดนะครับ ก็ชอบภาพไหนก็เลือกใช้งานได้เลย ทั้งนี้ความละเอียดภาพของอันเนี้ยกับอันเนี้ยอาจจะไม่เท่ากันนะ เพราะว่า Divoom เขามีหน้าจอหลายความละเอียดมาก ซึ่งมันก็จะลดความละเอียดให้เท่ากับหน้าจอของอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ อย่างอันเนี้ยมันเป็นภาพความละเอียดสูงเลย เป็นของ Divoom Pixel Max พอเอามาแสดงวันนี้มันก็อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เราก็อาจจะต้อง พิจารณาเลือกที่เหมาะสมกับหน้าจอของเราด้วย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันก็โอเคใช่ไหม ส่วนแท็บ Expert เนี่ยก็จะเป็นเหมือน รายชื่อศิลปินนะ เราชอบงานของศิลปินคนไหนเราก็เข้ามาแตะเลือกได้ ก็สำหรับความเห็นผมนะครับ ใครที่อยากได้ลำโพงบลูทูธที่ไม่ได้มีไว้แค่ฟังเพลงอย่างเดียว เพราะว่าเอาจริงเราก็คงไม่ได้ฟังเพลงจากลำโพงพกพากันบ่อยๆเนาะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าเราใช้ประโยชน์มันอย่างอื่นได้ ตั้งโชว์ได้ เป็นนาฬิกาได้ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อันนี้ผมซื้อมาพันต้นๆเอง ถ้าดูแล้วชอบก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ครับ ผมซื้อมาจากร้าน Divoom Official Shop ใน Shopee นี่แหละ ไปละ สวัสดีครับ